เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิภุ
ไม่ใช่เนี่ย
คะเร อภิเสเก
เราไม่
สัพพพุทธานังอาคาปโต ปโมทติสุนัข ตัง
ในวันงานใหญ่ๆบอก
สุมังคารังสุปา
จีบในอำเภอมาให้ได้เลยนะ จีบในอำเภอให้ได้เลยยังเห็นวัดเราหนึ่งก็จะได้
ภา ตัง สุโห
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ
ต
อย่าเพิ่งใส่นะ
ิตังสุขโน
เด็กบ้านแน่ๆได้เป็น
สุ
ให้ใส่ปูน
วัด
โหโต
ไปเยอะๆก่อนค่อยใส่ลูกแก้ว
จะสุยิ
ผลักดันไปเลยเราเล่นหัว
ทังพระม
แต่ก็จริงเข้ามาก่อนโอ้
จาริสุป
มาหน่อยที่จะรอพระใหญ่ไม่ใช่
ทัก ขินังกายกรรมังวาจากรรมังป
น่าจะป้ายของอำเภอเรา
ทา ขินัง
วัดใหม่ต่อไปใช่ไหมล่ะ
ปทาขินัง
แหล่งท่องเที่ยว
มโน
ไปโฆษณาที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวจุด
กัมมัง ป ณิทิ
กราบไหว้พระเก้าวัด
เต
แม่เชิญค่ะ
ป ทา
เบิดแล้ววะ
ขินาป
ค่ะ เมื่อ
ทาขินานิกตาวานรพันตเทป ทาขิเน ชยันโตโพธิยังอุเรสกยานังนันทิวัต
คนละนิดนะคะแม่จะเต็มละนิดคนละนิดพอค่ะ
โน เอ วังต
มันแขวนมัน
ค่ะ
วัง
ก่อน มันก่อนกัน
วิชโย
พอให้ได้ได้เททุกคน
โห หิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิปุคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา
รถไฟสบาย
ป โตปโมทติสุนัข
คณะนี้ที่ใหญ่
ตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทา ขินังกายกรรมัง